สวัสดีค่ะ Jiyeon Family นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดค่ะ เป็นวันหยุดคือเป็นวันซอรันนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เราก็กำลังจะเตรียมตัว อุ้ยดูผมดี คือเมื่อกี้ช่วยแม่สามีนะคะ ทอด ทำอาหารค่ะ หัวมันเลย แล้วแม่ใช้ให้มาซื้อไข่ค่ะ เดี๋ยวมาซื้อไข่แล้วก็กลับขึ้นไปทอดต่อนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ เรา จะต้องทำอาหารนะคะ อย่างเยอะมากค่ะ เป็นหน้าที่หนึ่งนะคะ โอ้ไม่มีกดเดี๋ยวกดรหัสประตูนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนบ้านค่ะทุกคน
뜨거워지잖아. 아이고, 아이고. 응?
เรากำลังเตรียมทำของนะคะสำหรับวันซอรันพรุ่งนี้ค่ะ
밀가루는 이게 이렇게 붙으라고.
อ่า
응? 이렇게 밀가루 안 붙이면은 이게 떨어져.
อันนี้นะคะเป็นปลานะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ ดงแทจอน ดงแทจอน
용서가 아니고 동,
ดง
태, 동.
ดงแทจอน
응.
ถ้าออกเสียงผิดไปขออภัยด้วยนะคะ แต่อันนี้มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ไทยไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเรียกว่าปลาอะไร เขาแต่ว่าคล้ายๆกับ เป็นปลาทะเลนะคะ แช่แข็งนะคะ จะเป็นเนื้อสีขาวๆอะค่ะ อันนี้คือยังที่ยังไม่ทอดนะคะ ชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ชุบไข่อีกทีหนึ่ง แล้วก็เอามาทอดนะคะ เมนูก็จะเป็นมีแต่เมนูทอดๆอะนะคะทุกคน เฮ้ย ถ้ามีน้ำพริกกะปินี่เลิศเลยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือยาวทอด แล้วชุบ ชุบไข่
응?
เนี่ยก็จะทอด ทำแบบอย่างเงี้ยวนๆไปมันเหมือนจะง่ายนะ แต่จริงๆมันเหนื่อยนะ ต้องเตรียมตอนทำมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ว่าตอนล้างนี่ดีโคตรเหนื่อยเลยอะ ตอนล้างเก็บกวาดทำความสะอาดนี่คือแบบว่า โอ้โห ที่สุด หน้าที่สะใภ้อย่างเราก็คือล้างถ้วยล้างจานค่ะ
자주 자주 뒤집지 마, 지연아. 알았지?
네.
한 번, 두 번만 뒤집어야 돼. 돌 좀 돼야지 그래야 되는 거 아닌가? 이제 오 개월 됐는데? 아유, 형님, 나도 이거 부침개 많이 부쳐놨어. 아유. 냄새나다, 이거. 아유, 음, 아빠가 엄마 허리 아프다고 이게 갈비 사라 그랬거든. 아유, 사는 거보다 이게 사는 게 나을, 나을 것 같지 않아?
근데 근데 엄마 얘기하고는 갈비 안 싸우잖아.
아, 그러니까 그거 사라 그랬는데
어.
엄마가 사지 말라 그랬다고. 이거 돼지갈비 한다고. 윤희, 윤희. 하나만 넣으면 될 것 같은데.
กีวีแล้วก็หอมใหญ่นะคะ
안 짜요. 준희 씨, 안 짜요.
문열이에요?
몰렸다 조금 넣고. 네. 그다음에 참기름을 넣어야 되잖아요. 참기름이 없으니까. <laughs>
พักไว้หนึ่งคืนนะคะ ไข่บีนะคะ อันนี้ก็คือที่เราต้มนะคะ ตุ๋นนะคะ จนเปื่อยนะคะ ที่หมักหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ รสชาติคือแบบกลมกล่อมมาก
아니야, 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 아니야.
여기 사는 데네요.
아니야.
어? 사는 거죠 살지. 약수도인 것 중에. 예?
지연아, 찍어. 빨리 와.
약수?
아, 이리 와. 진아 한 잔 해.
야, 야, 진아야.
한, 한 잔밖에 없을 거야. 빨리 와.
아, 됐어. 얘는 뭐 네가 왜
뭐 보기 전에 막 누나라고 그러는데.
어?
<laughs> 누나라고.
어?
얼른 와.
그래야지 원래 육이 년생인데. 근데 호정 너네 너는 맨날
อาหารนะคะที่ทำเมื่อวานนี้
열애 열애 거리잖아.
아니 구독 신청했어? 어? 구독자 안 늘어?
응, 맛있어. 비싼 거야.
이거 알아요?
몰라요. 어, 그건 나도 안
ซอรันนะคะ จะต้องนี่เลยค่ะ เมนูที่จะต้องกินนะคะ นั่นก็คือต๊อกกุ๊กจ้า
잘 먹는다고.
มีต๊อกนะคะ อันนี้คือใส่เรียกว่าอะไร
난 모르고.
มันดุนะคะ มันดุด้วย ไข่แล้วก็สาหร่าย
받아.
아니 엄마.
소스갈비 사온대.
고 고부가 못 산 거였어 결국은.
내가 사지 말라고 그랬어.
왜? 나한테는 서서갈비 산다고.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เพิ่งกลับมาจากบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ เหนื่อยมาก คือแบบว่าวันนี้ล้างถ้วยแบบอย่างเยอะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ คือถ่ายให้ดูแบบมันเป็นแค่ช่วงสั้นๆจริงๆแบบทำงานแบบเยอะมากเลยนะ แต่ว่าบางทีลูกก็ร้องไห้บ้างอะไรแบบนี้ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบครบแบบจริงๆจังๆ แต่ว่าวันซอลัลปีนี้นะคะ เราไม่ได้กลับต่างจังหวัดเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ เราแค่แบบเออไม่ได้ไปบ้านใหญ่ ถ้าไปบ้านใหญ่คือต้องตื่นแต่เช้ามืดแล้วคือจะเหนื่อยกว่านี้ แล้วเตรียมอาหารเยอะกว่านี้ แล้วต้องตั้งโต๊ะแบบทำพิธีแบบเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะ แบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้เราก็ทำทานกันเองในครอบครัวแล้วก็มีญาติมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเหนื่อยอยู่ดี หน้าที่ของสะใภ้นะคะก็คือถ้าแม่ย่าจะรักเราก็ต้องขยันล้างถ้วยล้างจานนะคะ ถ้าใครจะมาเป็นสะใภ้เกาหลีนะคะ ก็ต้องล้างจานเก่งๆค่ะ แล้วก็เวลาที่เอ่อแม่สามีนะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่แบบอย่างเงี้ย เราจะแบบนั่งเฉยๆไม่ได้นะ หยิบช่วยจับอะไรถึงทำไม่เป็น เราก็ช่วยจับช่วยดูอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะชอบนะคะ เราต้องแบบเราทำไม่เป็นเราก็ต้องแบบเออถามเขา เราก็ต้องเรียนรู้แบบอยากจะทำทำยังไงทำแบบไหนอะไรแบบเนี้ย หรือเอาปากกามาจดเลยก็ได้ว่าเออแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะแม่สามีถึงจะชอบค่ะ นะคะ ทุกคน ก็วันซอรันนะคะ ก็เหมือนกับวันปีใหม่ของที่ไทยนะคะแล้วหรือว่าวันตรุษจีนเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าวันซอรันนะคะ ที่เกาหลีนะคะ 새해 복 많이 받으세요 สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย